Craving. It ain't what you need.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะพบกับเนย Nurseryus นะคะ ก็วันนี้นะคะเนยก็จะมาทำ first impression นะคะ ให้เพื่อนๆชมกันอีกแล้วนะ เพราะว่าแบรนด์วันนี้นะคะมีความน่าสนใจแล้วก็ไม่ได้หาซื้อง่ายๆตามเมืองไทยด้วยนะคะ ต้องสั่ง pre-order จากต่างประเทศเท่านั้น แล้วก็จริงๆแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เนิร์ดเคยโพสต์ไปแล้วใน Facebook นะว่าเออเนิร์ดสั่งมาแล้วนะ แล้วก็จะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดูแน่ๆนะคะ ก็วันนี้มันก็ได้มาแล้ว <laughs> ดีใจมากนะคะ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆ แต่ว่าเนยต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่า จากที่เนิร์ดได้ไปศึกษายูทูบเบอร์ต่างประเทศเขารีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ ก็เนิร์ดค้นพบว่ามันมีทางด้านแย่แล้วก็ด้านดีนะ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเนิร์ดก็อยากจะมาพูดความจริงนะคะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็มันสมควรมีไหมด้วยการลองด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็จะลองไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนเลยเนาะ แบรนด์ในวันนี้นะคะก็คือ Huda Beauty นะคะ เป็น Texture Eyeshadow นะคะ แล้วก็เป็นรุ่น Rose Gold Edition ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็พอเปิดมาปุ๊บชึงสวยมาก คือมันจะเป็นแบบ Matte Eyeshadow นะคะ แล้วก็มี Glitter ด้วยนะคะ เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย เห็นครั้งแรกคือชอบมาก แล้วก็ต้องมีให้ได้นะคะ นี่ แบบสวยมาก Oh my god อ่า ขอเล่าคร่าวๆนิดนึงนะคะ Huda Beauty เนี่ยเป็นแบรนด์ของบล็อกเกอร์นะคะ ต่างประเทศที่ดังมากๆเลยนะ แล้วเขาก็ได้ออกเครื่องสำอางนะคะ เป็นแบรนด์ของตัวเอง คือมีทั้ง Eyeshadow ก็คือเจ้า palette ตัวนี้นะคะ แล้วก็มีขนตาปลอมที่แบบฟูๆสายฝอเลยเนาะ แล้วก็ลิปสติกนะคะ ซึ่งไอ้ลิปสติกอะคือหลายๆคนชอบมากบอกว่า เฮ้ย มันดีจริงๆนะคะ เราก็อยากลองอะไรอย่างเงี้ย คือเนยก็ยังไม่ได้สั่งตัวนั้นมาเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าสั่งยังไงเดี๋ยวก็จะมาลองให้เพื่อนๆดูอีกแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะรีวิวในส่วนของ Eyeshadow ไปก่อนนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาดูภาพรวมนะคะของ Rose Gold Edition ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าคือก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลผลิตภัณฑ์นะคะ อยู่ด้านหลัง แล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะก็คือจะมีทั้งหมดเลยนะ สิบแปด สีนะคะ ในราคาประมาณ สองพัน กว่าๆนะคะ ถ้าเกิดว่าในเมืองไทยเอามาขายเนี่ยเดาว่าน่าจะขายกันประมาณ สามพันห้าร้อย บวกๆนะคะ จนแบบเกือบๆ สี่พัน เลยก็ว่าได้ ซึ่งถือว่าคนไทยเอามาขายราคาแพงอยู่เหมือนกัน เพราะยังไงเขาก็ต้องบวกกำไรเข้าไปอะเนาะ แล้วก็เราสังเกตว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มันจะมีทั้งหมด สาม texture นะ เป็น palette ที่ดูจากภาพรวมภายนอกคือถือว่าตอบโจทย์เราเลยนะคะ เพราะว่ามันก็มีสีที่ใช้ได้แบบ everyday แล้วก็ที่สำคัญคือเนยชอบตรงที่เขามีสีดำมาด้วย พอมีสีดำมาด้วยเราสามารถ บิวได้ว่าเออเราจะแต่งตาโทนที่เข้มขึ้นไปอีก หรือว่าเราสามารถนำสีดำเนี่ยมาทำเป็นกรีดเป็นอายไลเนอร์แบบเบาๆชิคๆก็ได้นะคะ ซึ่งเนยรู้สึกว่าเออพอมองภาพรวมแล้วมันเป็น palette ที่เออก็น่ามีดีนะ ก็เลยสอยมาลองเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดในเรื่องของ packaging ของเจ้าตัวนี้นิดนึงนะคะ บางคนเนี่ย complain มาว่าเฮ้ยมันราคา สองพัน กว่าบาท แต่ทำไมถึงแบบว่าไม่มีกระจกล่ะ แล้วก็บางคนก็ complain ว่าไอ้แพ็กเกจตรงนี้นะคะ มันแบบกะโหลกกะลา แต่สำหรับเนยนะคะเนยรู้สึกว่าเออเขาก็ดีไซน์มาแบบสวยดีอะคือแบบมันก็เป็นใสๆเนาะแล้วก็เห็นสีทุกสีนะคะ เวลามองภาพรวมคือมันก็แบบเฮ้ยมันก็สวยดีออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบแพ็กเกจอะไรมากนะเนยก็รู้สึกว่าตรงนี้คือเขาก็เป็นเหมือนแบบ แม่เหล็กด้วยนะคะ คือมันก็จะดูดกันนะคะในเวลาปิด เป็นว่าเรื่อง packaging เนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่นะคะ ก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคอะในส่วนของ glitter ที่วิงวิงนะคะ จากที่เนิร์ดดู YouTube ต่างประเทศมาเนี่ย เขาบอกว่าใช้กับมือใช้กับนิ้วเนี่ยจะดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าใช้กับแปรงบางที แปรงมันไม่สามารถตัก glitter ขึ้นมาแปะที่ตาเราได้ อันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียหนึ่งที่เรารู้สึกว่าการที่เราใช้นิ้วนะคะ control ที่ตาเราเนี่ย เรา control มันได้ไม่ดีเท่ากับแปรงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมาลองแต่งตากันดูเลยแล้วกันเนาะว่า เอ้ย แต่งแล้วแบบ มันใช้กับแปรงไม่ได้จริงๆหรอ มันต้องใช้นิ้วอย่างเดียวใช่ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะเนยก็แต่งตาเสร็จแล้วนะคะ ข้างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นโทนชมพูทองๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เห็นไหมว่าเนยกรีดเหมือนแบบอายไลเนอร์ด้วย แต่ว่าเนยไม่ได้ใช้อายไลเนอร์ liquid นะคะ เนยใช้อายแชโดว์สีดำจาก palette นี้นะคะ ในการกรีดเป็นอายไลเนอร์นะคะ palette ไหนที่มีอายแชโดว์สีดำนะคะ มันมีดี ข้อดีคือสามารถกรีดเป็นอายไลเนอร์ได้ แล้วก็เราสามารถบิวให้แบบลุคนั้นเนี่ยเข้มเป็นแบบ smoky ก็ได้นะคะ ใครอยากรู้ว่าแต่งยังไงนะคะ ก็ดูกันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งตาอีกข้างหนึ่งให้ดูกันค่ะ โอเคค่ะ เริ่มกันด้วยสีแรกเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้สีนี้นะคะ สีเบนะคะ ในการทาให้ทั่วบริเวณเปลือกตาก่อน เพื่อเป็นการเซตให้เปลือกตาของเราเนี่ยแห้งสนิทนะคะ เพื่อการ blend ที่ดีค่ะ คือการที่เราต้องเซตด้วยสีแบบแบบนี้นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราลงคอนซีลเลอร์ไว้แล้วมันยังแห้งไม่ดีหรือว่ามันยังมีความหนืดอยู่นะคะ จะทำให้เวลาที่เราลงสีอายแชโดว์แล้วก็ blend ลงไปเนี่ย มันจะไม่ smooth นะ แล้วมันก็จะแบบพอเราเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเนยก็จะมาใช้สีที่ชื่อว่า Shine นะคะ จะเป็นสีแบบว่าชมพูอ่อนๆนะคะ สีนี้ทาเป็น transition color นะคะ เสร็จแล้วนะคะเนยก็จะใช้สีเดิมเนี่ยแหละค่ะในการทาใต้ตาเราด้วยนะคะ พอเราได้ transition color ที่เป็นชมพูอ่อนๆแบบนี้แล้วนะคะเนยก็จะมาใช้สี Flamingo นะคะ ที่เป็นสีชมพูแบบชมพู หวานแหววอะ ทาทับลงไปช่วงปลายหางตาเพื่อแบบสร้าง dimension ให้มันแบบว่าดูมีมิติมากขึ้นนะคะ สีก็โอเคเลยนะ แบบพอมา blend ที่ตาก็แบบก็ดีอะไม่ได้ blend ยากแต่อย่างใด สีชัดด้วย ทีนี้นะคะเนยก็จะเพิ่มสีนี้นะคะ น้ำตาลชื่อว่า Sandalwood ตัวนี้นะคะ ไปที่หางตาของเรา นิดนึง เสร็จแล้วนะคะเนยก็จะใช้สีแดงนะคะ ที่ชื่อว่า Bossy นะคะ อันนี้เป็นแบบเลือดหมูนะคะ ในการจิ้มที่หางตาของเรา
Head right, ninety percent perfection.
Just one thing on my mind. You're not here.
ต่อมานะคะนัทก็จะใช้สีที่ชื่อว่า Angelic นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูที่มีเหลือบ shimmer ทองๆแบบนี้นะคะ ในการจิ้มทาไปนะคะ บริเวณกลางเปลือกตาถึงหัวตาเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาติดเทปตาสองชั้นกันนะคะ อันนี้เราใช้ Hello Eye Tape นะคะ ไซส์ L เหมือนเดิม
Heaven is what you
เดี๋ยวเราก็จะใช้สี Angelic นะคะ สีเมื่อกี้นะคะ ในการทาทับบริเวณที่เราติดตาสองชั้นลงไปนะคะ มันจะได้มีความเนียนแล้วก็ช่วยเซ็ตกาวด้วยนะคะ
Just one thing on my mind. You're not here with me. Give it time.
จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้อายไลเนอร์นะคะ ที่เป็นแบบหัวหมุนๆดินสอแบบนี้นะคะ ในการเขียนโคนขนตาบนซะหน่อย ต่อมานะคะเนยก็จะมาใช้สีดำนะคะ Black Truffle อันนี้นะคะ กับแปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ในการกรีดเป็นอายไลเนอร์ เพราะว่าช่วงนี้นะก็อินกับการกรีดอายไลเนอร์โดยใช้อายแชโดว์เนาะ เพราะว่ามันจะได้ความแบบฟุ้งๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่ได้คมเวอร์อะไรขนาดนั้นนะคะ อีกอย่างคือมันคุมง่ายกว่าด้วยนะ จริงๆ มือใหม่นี่ลองใช้กับแปรงแบบนี้ได้นะคะโอเคค่ะ ขนตาที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ เราใช้ของ Super Mom นะคะ Zeta Eyelashes นะคะ S สามศูนย์สาม นะคะ จะเป็นแบบฟูๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมคอัพที่แต่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นชมพูทองๆนะคะ แบบว่า soft ๆ nude ๆนะคะ ก็วันนี้ไม่ได้มาแรงมากเนาะ ก็อย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะมาให้คะแนนเจ้า palette ตัวนี้กันเลยนะคะ ก็เนื้อที่เป็นแบบ texture เป็นแบบ glitter ที่แบบฟอยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไอแบบนี้เนาะ ที่เนื้อบอกว่ามันใช้กับแปรงไม่ติดนะคะ เดี๋ยวเนื้อจะลองใช้ให้ดูนะคะ ใช้กับแปรงแบบนี้นะคะ เอาสี เอ่อ แดงแล้วกัน เนี่ย มันแบบ มันไม่ติดอะ แต่ลองที่แขน เนี่ยค่ะ มันจะติดแค่นี้เองอะ แต่ว่าถ้าเกิดเราใช้กับมือ ดูดิ ถ้าเราใช้กับมือคือมันจะติดดีมากนะคะ แต่ว่าถ้าเราใช้กับแปรงเนี่ยมันจะแบบไม่ค่อยติดเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นข้อเสียของ palette อันนี้นะคะ เพราะรู้สึกว่าการที่เราจะใช้มือ control แบบ glitter เนี่ยมันยากมากนะคะ ก็บางจุดเราก็อยากได้แบบ เอ้ย ใส่แซมๆนิดนึงนะคะ เราก็ไม่สามารถใช้แปรงได้เนาะ ก็คงต้องใช้นิ้วมืออย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียของ palette นี้เลยเนาะ แต่ว่าในส่วนของสีที่เป็นสี Angelic อะค่ะ สีนี้กับสีนี้ก็ไม่มีปัญหานะ คือใช้แปรงได้ตามปกตินะคะ ก็โอเคนะคะ แล้วก็สี Angelic คือสวยงามมากๆๆๆนะคะ ในส่วนที่เป็นเนื้อ matte นะคะ เนื้อรู้สึกว่าก็ดีทุกอันนะคะ พอ blend แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ ก็ถือว่าคุณภาพโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้คะแนนรวมๆเลยแล้วกันเนาะ ก็ถ้าให้คะแนนเต็มห้าเนื้อขอให้สัก อืม เนื้อขอให้สักสี่แล้วกันนะคะ หักตรงที่ว่า เอ่อ ต้องใช้นิ้วนะคะกับ glitter บางสีเนาะ แล้วก็ packaging นะคะ จริงๆเนื้อก็ไม่ได้มายอะไรมากเนาะ แต่ว่าอันนี้คือแป๊บเดียวมันก็เป็นแบบ เป็นรอยนิ้วมือนะคะ ก็ค่อนข้างสกปรกนิดนึงนะคะ ก็นั่นแหละ ก็ทั้งหมดนะคะ ก็ให้สี่เต็มห้าค่ะ ก็ถือว่าโอเค แต่ถามว่าเจ้า palette นี้เนี่ยจำเป็นต้องมีไหมนะคะ เนื้อก็ขอบอกเลยว่าก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะ แต่ว่าข้อดีคือมันมีหลายสีนะคะ ในราคาที่ สองพัน กว่าๆนะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีสีดำมาให้นะ แล้วเนื้อก็ปลาบปลื้มตรงนี้มากๆเลยนะคะ เพราะสีดำเนี่ยเราก็สามารถเอามา create นะคะ เป็นแบบ อายไลเนอร์แบบที่แบบไม่ได้ตั้งใจแบบนี้ได้นะคะ โอเค สุดท้ายนี้นะคะ เนื้อก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ จะ enjoy กับเมคอัพที่เนื้อพยายามมา create ให้ดูเนาะ ก็ถ้าเกิดว่ามีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เนื้อก็จะมาทำ first impression ให้ดูกันอีกนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ แล้วก็ใครที่ชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เนยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำต่อเนาะ เนยคิดว่าช่วงนี้เนี่ยเนยกำลังปิดเทอมนะ เนยก็จะพยายามทำคลิปใหม่ๆที่ไม่เคยทำนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกบ่อยๆถี่ๆเลยนะคะ ก็ยังไงวันนี้เนยขอลาไปก่อน แล้วก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย